สวัสดีครับพี่น้องแฟนมวยทุกท่าน วันนี้พบกับศึกมวยมันส์สนั่นเมือง ภ.หลักบุญ ชกกันวันอังคารที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตจังหวัดปทุมธานี เริ่มชกตั้งแต่เวลา หก โมงเย็นเป็นต้นไปครับ ไปเริ่มกันเลยครับ มาดูคู่นี้กันครับ ภาณุเดช บูมเด็กเซียน เจอกับก้องนำชัย ววันนิมิต ภาณุเดช บูมเด็กเซียน ขึ้นชกล่าสุด สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อายุ สิบสาม ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า จังหวัดขอนแก่น ชกมาแล้ว สามสิบ ครั้ง เป็นมวยฝีมือครบเครื่อง ซ้อมที่ครูโต้งมวยไทย จังหวัดขอนแก่น น้ำหนักพิกัดวันนี้ หนึ่งร้อยหนึ่ง ปอนด์ ฉายาอื่นๆ ครูโต้งมวยไทย ราชสีห์เมืองประทุม ก้องนำชัย ววันนิมิต ขึ้นชกล่าสุด สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อายุ สิบสี่ ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า จังหวัดร้อยเอ็ด ชกมาแล้ว ยี่สิบห้า ครั้ง เป็นมวยฝีมือ ซ้อมที่ศิษย์หมอลำบุญ จังหวัดร้อยเอ็ด น้ำหนักพิกัดวันนี้ หนึ่งร้อยหนึ่ง ปอนด์ สถิติการขึ้นชกมวยไทยของภาณุเดช บูมเด็กเซียน สาม ไฟต์หลัง ชนะ สาม ไฟต์รวด ล่าสุดชนะคะแนน อาตี จอนพรัตน์ สถิติการขึ้นชกมวยไทยของก้องนำชัย ววันนิมิต สอง ไฟต์หลัง ชนะ สอง ไฟต์ติด ล่าสุดชนะคะแนน วันปิยะ บาสทุ่งหลวง คู่นี้รูปเกมค่อนข้างชัดนะครับ ภาณุเดชเป็นมวยฝีมือผสม เกมค่อนข้างนิ่ง เตะขวาดี คุมระยะเก่ง มีจังหวะดักโต้ ไม่ค่อยเปิดหน้าให้แลก ส่วนก้องนำชัยเป็นมวยบู๊เดินเข้าหาตลอด หมัดแรง ใจสู้จริง แต่จังหวะยังเปิดอยู่ ถ้าเดินเพลินๆมีสิทธิ์โดนดักเข้าเป้า รูปเกมผมมองว่าต้นยกก้องนำชัยจะเดินกดดัน แต่ถ้าเข้าถึงตัวไม่ได้ ภาณุเดชจะคุมเกมได้เรื่อยๆ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ผมยังมองว่าภาณุเดชทรงมวยดีกว่า นิ่งกว่า มีโอกาสชนะคะแนนสูงครับ คู่นี้ส่วนตัวผมชอบภาณุเดชบูมเด็กเซียนครับ แต่ก็ต้องระวังหมัดก้องนำชัยเหมือนกัน ทั้งหมดนี้เป็นการวิจารณ์มวยตามความคิดส่วนตัวนะครับ ฟังไว้เป็นแนวทางมวยแพ้ชนะกันที่หน้างานครับ มาต่อคู่ที่ สอง เพชรชนทานศิษย์หลวงพี่น้ำฝน เจอกับวุฒิการบูมเด็กเซียน เพชรชนทานศิษย์หลวงพี่น้ำฝน ขึ้นชกล่าสุด สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อายุ สิบห้า ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบ จังหวัดสุรินทร์ ชกมาแล้ว สามสิบห้า ครั้ง เป็นมวยเข่าครบเครื่อง ซ้อมที่ศิษย์หมอลำบุญ จังหวัดร้อยเอ็ด น้ำหนักพิกัดวันนี้ หนึ่งร้อยสอง ปอนด์ ฉายาอื่นๆ อันสุขุมวิท ศิษย์บุญมา วุฒิการบูมเด็กเซียน ขึ้นชกล่าสุด สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อายุ สิบสี่ ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง จังหวัดกำแพงเพชร ชกมาแล้ว สามสิบ ครั้ง เป็นมวยซ้าย มวยฝีมือ ซ้อมที่บูมเด็กเซียน จังหวัดนนทบุรี น้ำหนักพิกัดวันนี้ หนึ่งร้อยสอง ปอนด์ สถิติการขึ้นชกมวยไทยของเพชรชนทานศิษย์หลวงพี่น้ำฝน ห้า ไฟต์หลัง ชนะ หนึ่ง แพ้ สี่ ล่าสุดแพ้คะแนนเป็นดาวราวัยมวยไทย สถิติการขึ้นชกมวยไทยของวุฒิการบูมเด็กเซียน ห้า ไฟต์หลัง ชนะ สาม แพ้ สอง ล่าสุดชนะน็อกยก สาม น่ารักก๊อตชี้มวยชอบ เพชรชนทานเป็นมวยเข่าเดินบี้แข็งแรง อึด ถ้าได้จับวงในเมื่อไหร่ แทงยาวๆมีได้เปรียบแน่นอน ส่วนวุฒิการเป็นมวยฝีมือผสม ออกอาวุธไว เตะซ้ายดี มีจังหวะดักโต้ แต่ถ้าโดนบี้ติดตัวนานๆ จะออกอาวุธลำบาก รูปเกมผมมองว่าต้นยกวุฒิการจะถอยคุมระยะ เพชรชนทานจะเดินเข้าหา หาจังหวะจับในได้จากเกมไม่พลิก ปลายยกเขาน่าจะทำงาน ผมยังมองว่าเพชรชนทานมีลุ้นมากกว่าครับ คู่นี้ส่วนตัวผมชอบเพชรชนทานศิษย์หลวงพี่น้ำฝนครับ ทั้งหมดที่พูดมาเป็นการวิจารณ์มวยตามความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ฟังไว้เป็นแนวทางมวยแพ้ชนะกันที่หน้างานครับ มาต่อกันคู่ที่ สาม ช้างมงคล รอรอสุรินทร์ราชมงคล เจอกับยอดเสกสรร มราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง ช้างมงคล รอรอสุรินทร์ราชมงคล ขึ้นชกล่าสุด สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อายุ สิบเก้า ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า จังหวัดสุรินทร์ ชกมาแล้ว ห้าสิบ ครั้ง เป็นมวยซ้าย มวยฝีมือ ซ้อมที่โรงเรียนสุรินทร์ราชมงคล จังหวัดสุรินทร์ น้ำหนักพิกัดวันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอนด์ ฉายาอื่นๆ สสปกรณ์ ยอดเสกสรร มราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง ขึ้นชกล่าสุด หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อายุ สามสิบเอ็ด ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ จังหวัดราชบุรี ชกมาแล้ว หกสิบ ครั้ง เป็นมวยเข่า บู๊ ซ้อมที่มราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง จังหวัดราชบุรี น้ำหนักพิกัดวันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอนด์ สถิติการขึ้นชกมวยไทยของช้างมงคล รอรอสุรินทร์ราชมงคล ห้า ไฟหลังชนะ สาม แพ้ สอง ล่าสุดชนะคะแนน ก้องบูรพา แดงรถดี สถิติการขึ้นชกมวยไทยของยอดเสกสรร มราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง ห้า ไฟหลัง แพ้ สี่ เสมอ หนึ่ง ล่าสุดแพ้คะแนน ก้องภูสิงห์ อคำอิน ช้างมงคลเป็นมวยเข่ารูปร่างดี แข็งแรง เดินบี้ไม่หยุด วงในทำงานได้ต่อเนื่อง ถ้าได้จับในเมื่อไหร่ จะเบียดจะเสียดได้เปรียบแน่นอน ส่วนยอดเสกสรรเป็นมวยฝีมือ เตะต่อยคล่อง มีจังหวะดักโต้ แต่ถ้าโดนบี้ติดตัวนานๆ จะออกอาวุธลำบาก รูปเกมผมมองว่าต้นยกยอดเสกสรรจะถอยคุมระยะ ช้างมงคลจะเดินเข้าหาพยายามจับในให้ได้ ถ้าเกมไม่พลิก ปลายยกเข่าน่าจะทำงาน ผมยังมองว่าช้างมงคลได้เปรียบมากกว่าครับ คู่นี้ส่วนตัวผมชอบช้างมงคลรอรอสุรินทร์ราชมงคลครับ ทั้งหมดนี้เป็นการวิจารณ์มวยตามความคิดส่วนตัวนะครับ ฟังไว้เป็นแนวทางมวยแพ้ชนะกันที่หน้างานครับ มาดูคู่เอกช่วงแรกซูเปอร์บอยต่อสุรัตน์เจอกับสั่งรบแดงพนมดงรักซูเปอร์บอยต่อสุรัตน์นักงกหนัก ขึ้นชกล่าสุด สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อายุ สิบแปด ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ จังหวัดระยอง ชกมาแล้ว แปดสิบ ครั้ง เป็นมวยขวา มวยเข่า ซ้อมที่ตอสุรัตน์จังหวัดระยอง น้ำหนักพิกัดวันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปอนด์ ฉายาอื่นๆ ฉลามขาว ศิษย์นายกทวีปตะพง ใจเด็ด สอร่มเย็น สอทอวาวชาไก่ วันพเด็จ สอเทียนทอง ศิษย์นายกทวีปตะพง สั่งรบแดงพนมดงรัก ขึ้นชกล่าสุด สามสิบ ตุลาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด อายุ ยี่สิบเอ็ด ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จังหวัดอำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ ชกมาแล้ว เจ็ดสิบ ครั้ง เป็นมวยเข่า มวยเดิน ซ้อมที่มราชภัฏสุรินทร์ น้ำหนักพิกัดวันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปอนด์ สถิติการขึ้นชกมวยไทยของซุปเปอร์บอยต่อสุรัตน์ ห้า ไฟต์หลังชนะ สอง แพ้ สาม ล่าสุดชนะคะแนนสั่งรบแดงพนมดงรัก สถิติการขึ้นชกมวยไทยของสั่งรบแดงพนมดงรัก ห้า ไฟต์หลัง แพ้ สี่ เสมอ หนึ่ง ล่าสุดแพ้คะแนนซุปเปอร์บอยต่อสุรัตน์ ซุปเปอร์บอยเป็นมวยฝีมือผสม ออกอาวุธไว เตะต่อยแม่น เกมค่อนข้างนิ่ง อ่านจังหวะเก่ง ส่วนสั่งรบเป็นมวยบู๊เดินเข้าหา หมัดแรง ศอกคม ใจถึง แต่จังหวะยังเปิดอยู่ ถ้าเดินเพลินๆ มีสิทธิ์โดนดักเข้าเป้า รูปเกมผมมองว่าต้นยกสั่งรบจะเดินกดดันซุปเปอร์บอยจะถอยคุมระยะดักเตะดักต่อย ถ้าไม่โดนหมัดแรงเข้าเต็มๆซุปเปอร์บอยน่าจะคุมเกมได้ตลอดยก ลุ้นชนะคะแนนมากกว่าครับ คู่นี้ส่วนตัวผมชอบซุปเปอร์บอยต่อสุรัตน์ครับ ทั้งหมดนี้เป็นการวิจารณ์มวยตามความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ฟังไว้เป็นแนวทาง มวยแพ้ชนะกันที่หน้างานครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการไล่วิเคราะห์มวยวันนี้ ทั้งหมดเป็นมุมมองส่วนตัวของผม มวยมีแพ้มีชนะ หน้างานเปลี่ยนได้ตลอด ฟังไว้เป็นแนวทางกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชม ถ้าชอบแนววิเคราะห์แบบนี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ